จะไปตะลุยกินกันที่ฮ่องกงนะคะ มิชลินไกด์15 ปีจ้า เลิศเลิศ
廣東賣晒芥蘭，冇芥蘭，而家好靚啊！冇啊，賣。
เออ โชว์ skill ภาษาจีนนะฮะ ไก่ซีอิ๊วอร่อยมาก ชิมห่านนะฮะ รสชาติคล้ายๆโฟร์ซีซั่นที่ไทย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K เรามีทริปอีกแล้วนะคะ เป็นทริปครอบครัวนะ จะไปตะลุยกินกันที่ฮ่องกงนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทริปนี้จะไปร้านอาหารที่แบบเด็ดๆในฮ่องกง เพราะว่าเราไปฮ่องกงกันบ่อยใช่ไหมเมื่อก่อนน่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้ที่กิน แท็บก็จะรู้ที่กินนะคะ ทริปนี้ไปเพื่อการกินอันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับ 2 คือจะไปมูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูกันไปนะคะ ใครที่ชอบดูคลิปครอบครัวนะคะ มาแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่ะซึ่งวันนี้เมื่อกี้เพิ่งเก็บกระเป๋าเสร็จแต่อยากจะมาอวดนะคะ ซึ่งแท็บอะมี gadget ใหม่ ซึ่งแท็บจะเอาไปด้วยกับทริปนี้นะคะ เห็นว่าแบบน้องลิซ่าขี่กระเป๋าเดินทางนะคะ นี่แท็บไปจัดมาแล้วนะคะ กับน้องตัวนี้จ้าทุกคน วันนี้ตัวเดียวกับที่น้องลิซ่าขี่ในสนามบินเลยนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวแท็บจะมาอวดนะคะอ่ะพี่หมี พี่หมีผู้จะเป็นตากล้อง say hello สิ
Puxa
It mean you're gonna be my cameraman because I can't do any review by my own.
Yeah.
โอเคไหม
Okay ครับ
<laughs> โอเคเขาอะ
โอเคครับ just okay ครับ
Not say ที่รักหรอ <laughs> อ่ะโอเค พี่หมีจะเป็นตากล้องให้นะคะทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะ Sad หรอ I'm not gonna be here just 3-4 days sad แล้วหรอ
Yeah.
โอ้โห sad โอ้โห You are the first one who kissed me in front of camera นะ บอกว่านางคือคนแรกที่แบบกล้าหอมแก้มฉันออกกล้องปกติไม่มีนะจ๊ะ
Right.
อ่ะเดี๋ยวให้พี่หมีถ่ายนะคะ นี่จ้า ตัวนี้เลยนะคะ ตัวเดียวกับน้องลิซ่านะคะ Airwheel SE3S ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่ขี่ได้ทุกคน ขนาด 20 นิ้วนะคะ ความจุถึง 20 ลิตร ใส่ของได้แบบจุกๆ แล้วรองรับน้ำหนักได้ถึง 110 กิโลคือไม่ว่าจะเป็นพี่หมี พี่หมีก็นั่งเล่นมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะ insert คลิปมาให้ดูนะ พี่หมีคือแบบชอบมากๆเลยนะคะ คุณพ่อแทบก็นั่งได้เพราะมัน 110 กิโลอ่ะทุกคน ซึ่งเราน้ำหนักแบบ 59 60 เราก็นั่งได้สบายนะ ซึ่งน้อง Airwheel SE3S นะคะ สามารถถือขึ้นเครื่องได้นะคะ เพราะฉะนั้นสายแฟร์แบบเราอ่ะ จะเดินไกลไปทำไมก็นั่งไปเลยสิจ้าขี่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเมื่อยนะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้นี่สะดวกสบายมากๆเลย เพราะว่าแบตเตอรี่ของน้องเนี่ยอยากให้ดูว่าสามารถถอดออกมาแล้วเป็น power bank ได้ทุกคน นี่ ชาร์จได้ด้วยนะคะแล้วก็ให้พลังงานกับน้องเพื่อแบบขับขี่ตามที่ต่างๆได้ด้วยนะจ๊ะดีสะดวกสบายมากเลยอยากจะแอบ spoil ข้างในกระเป๋านิดนึงนะคะก็คือ มีล็อกให้ในตัวด้วยนะคะให้ดูสามารถเปิดแบบนี้ก็ได้เปิดมาครึ่งเดียวใช่ปะแล้วมันมีตัวล็อกอย่างนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ใส่แล็ปท็อปตรงนี้ได้เลยนะทุกคนแล็ปท็อปตรงนี้แล้วนี่ก็เป็นของข้างในอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้แบบสะดวกสบายนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกให้ด้วยอยู่ในตัวนะคะเห็นปะเราสามารถล็อกได้ด้วยทุกคน สะดวกสบายมากไม่ต้องซื้อตัวล็อกเพิ่มนะคะสะดวกมากเนี่ย ปิดล็อกได้เลยจากขึ้นเครื่องฉ่ำวาวนะคะให้ดูว่าฉ่ำไหมดูนะ1 2 3เลิศเวอร์หญิงเลิศเวอร์ตัวนี้ก็เป็น handle นะคะก็สามารถปรับระดับได้จะสูงจะต่ำก็ได้แล้วแต่นะคะมันเลิศเนาะมีไฟด้วยชิคๆปะอ่ะโอเคเดี๋ยวแท็บขอตัวไปเก็บกระเป๋านิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเครื่องออกเช้ามากนะคะต้องรีบตื่นมาแต่งหน้าแล้วก็ไปสนามบินกันค่ะเดี๋ยวเก็บของนะคะแล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้า ถึงสนามบินแล้วนะจ๊ะ แม้แต่ตัวแต่งหน้าฉ่ำตั้งแต่ตี 5
นอน3 ชั่วโมง
เพราะฉันนอนชั่วโมงครึ่งหลับตอนตี 1กว่าต้องตี 3:30ต้องตื่นแล้วตื่นมาแต่งหน้า ตอนนี้นะคะก็คือยืนรอเช็คอินอยู่นะจ๊ะ วันนี้แท็บจะให้คุณแม่นั่งน้อง Airwheel ตัวนี้ไป ไม่ต้องเดินแม่ วันนี้นั่งไปได้เลยแต่ต้องฝึกขี่ก่อนนะมันไม่ยาก แล้วขี่สบายมากสะดวกสุดๆตัวนี้เลยจ้า สะดวกมาก ลองนั่งแต่แม่นั่งผิดด้านจ้ะ แม่นั่งผิดด้านจ้ะแม่ต้องนั่งอีกด้านหนึ่งจ้ะ โทษที นั่นแหละอันนี้ก็คือเลื่อนขึ้นมาได้เลยนี่
โอ้ automatic
นี่
ไหนชักชอบแล้วนะคะ
ชักชอบแล้วนะคะแต่ลุกก่อนค่ะเราต้องเช็คอินก่อนนะแม่จะยึดเหรอ ไม่ได้ใบนี้ทับซื้อมานะอุ๊ย <laughs> แต่เลิกแม่ห้ามเล่นตรงนี้ค่ะห้ามเล่นตรงนี้เนาะ
มันต้องชาร์จไฟเหรอ
ใช่แล้วตัวชาร์จไฟมันเป็น power bank ได้ด้วยไปเดี๋ยวเราจะเช็คอินกันก่อนนะคะ นี่จ้ะเรามาเช็คอินแบบอัตโนมัตินะคะ bag drop เอาเพราะว่าเมื่อกี้ต่อคิวแล้วไม่ขยับเลยกลัวตกเครื่องนะคะเริ่มแรกก็คือ ช้อปปิ้งเครื่องสำอางฉ่ำนะคะเพราะว่ารองพื้นหมดแม่รองพื้นหมด ซื้อเครื่องสำอางฉ่ำแวะเรานะจ๊ะกินข้าวกันจ้าทุกคน วินกินข้าว ต้องบอกงี้ว่าเดี๋ยวจะต้อง save cal นะทุกคนเพราะว่าทริปนี้น่าจะกินแตกมากๆทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไป gate กันจ้า ไม่ต้องเดินไปนะคะเพราะ gate อยู่สุดทาง40แม่
นี่คือนางงาม
นางงามไปค่ะ
นางงาม
โบกมือแบบนางงาม ไปเลยตรงไปเลยเร่งได้เลย สะดวกสบายมากนะคะให้ผู้ใหญ่อ่ะคุณพ่อคุณแม่ที่ขาเจ็บอ่ะคือคุณแม่เข่าไม่ดีก็เลยให้คุณแม่นั่งตัวเองก็คือเดินตามไปเลยนะจ๊ะ
นะคะขอแค่ข่าว
เข่าไม่ถึงขนาดนั้นนิดหน่อย
เขาไม่ดีก็คือตอนที่แบบลงบันได นะ
แต่นั่งสบายกว่า
นั่งสบายกว่า
ไปค่ะ
วู ไปแล้ว
จริงๆคือขับได้เร็วนะแต่คุณแม่แพรบอกให้แม่ขับแบบช้าๆเพราะว่าจะได้เดินไปพร้อมๆกันนะคะแม่ <laughs> มีแต่คนมองแม่นะ
น้องเอฟ
ติดใจแล้วแม่จะซื้ออีกอันหนึ่ง
ช้าเลยคะฉันไม่อยากแซงคุณนะคุณพ่อ
<laughs> พ่อบอกทำไมมันช้าไม่ช้าอันนี้แม่ก็ช้าไปนิดนึงอ่ะแม่ตรงไป แม่บอกว่าทำให้พ่อดูว่าเร็วกับพ่อแต่ว่าแค่ขับช้ารอพ่อ ก็คือฉันมาขี่ต่อจ้า สบายมากนี่ ก็คือขี่ได้เร็ว สะดวก บาย โอเค เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮ่องกงนะทุกคน เดี๋ยวทริปนี้บอกเลยว่าพาช็อปพากินแบบฉ่ำวาวเวอร์ bye ถึงฮ่องกงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ขึ้น Grab มาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้วุ่นวาย Uber มานะ ไม่ได้ใช้ Grab นะใช้ Uber จาก Airport เนี่ยไปฝั่งฮ่องกงนะคะ ที่โรงแรม Regal เราเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 550 นะคะ ก็คือ 1,000 กว่าบาทเพราะว่าก็ค่อนข้างไกลเลยแหละ 45 นาทีก็หลับไปเลยเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะ เพราะว่าเหนื่อยมากจริงฉันนอนรวมๆได้นอนบนเครื่องบินประมาณชั่วโมงเดียวเองอะ เออ โอเคจ้ะ มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูห้องแบบเร็วๆนะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เขาจะออกไปกินข้าวกันแล้วนะคะ นี่ค่ะห้อง ใหญ่นะทุกคนอยู่ใจกลาง Causeway Bay เลยนะคะ มีคนมาเคาะใครเอ่ย คิดถึงตอนขึ้นเรือเลยไหมพี่วิน เบียดกันแทบตาย นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวแท็บขอตัวไปเข้าห้องน้ำอะไรก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวจะลงไปเดินเล่นนะ คุณพ่อผู้มีกระเป๋าหลังตลอดเวลานะคะ นี่มาทริปนี้เขาเปลี่ยนกระเป๋าแล้วแต่ยังคง American Tourister เหมือนเดิม คงคอนเซปต์เดิม คุณแม่คะ วันนี้เดี๋ยวเราจะกินอะไรกันคะ
อ๋อ ต้อง
กินอะไรแม่
ตัวพี่วินเลยต้องถามพี่วินเลย
ใช่พี่วินเป็นไกด์นะแต่ว่าแม่จะพาไปกินอะไรวันนี้
บะหมี่ตอนนี้เป็นบะหมี่ที่แบบว่าขึ้นชื่อมิชลินใช่ไหม พี่วินบอกว่าจะกินเป็ดทุกวันเลยถ้าให้จัดเอง จะกินทุกมื้อแม่ก็เลยบอกว่ากินเป็ดทุกวันแต่จะกลับไปเป็นหมู
ใช่เพราะว่าเราชอบกินเป็ดมากชอบกินแบบเป็ดห่านไก่อะไรเงี้ยชอบมากจริงตรงโซโก้เราเลี้ยวซ้ายนะคะมันจะเป็นร้านเป็ดที่เราชอบกินมากข้างบน ขณะนี้เป็นเวลา 2:30 แล้วนะคะทุกคน อุ้ยน่ากินมากหญิง สุด ติ่มซำ ตรงนี้ก็คือจุดประจำนะที่จะต้องมาช้อปปิ้งก็คือโซโก้ แทบนะคะชอบเลือกอยู่ฝั่งฮ่องกงนะคะก็คือตรงช่วงแบบ Causeway Bay ทุกคนมันก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย Causeway Bay นะคะก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะพูดไปงั้นแหละไม่เคยขึ้นเพราะขึ้นแล้วหลงนี่ค่ะมาที่ Hysan Place นะคะขึ้นไปชั้น12จ้ะ ร้านอาหารเกือบหมดทั้งตึกทุกคน ร้านนี้นะคะชื่อโหฮวงนะคะ HOHUNG นะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะมีห้างอยู่นะเทียบเดินประจำมากๆเลยนะคะหัวมุมเข้าไปตรงนี้ใช่ปะคือห้างอะไรจำไม่ได้ละแต่ว่าแบบของขายเยอะห้างนี้ เข้าไปตรงนี้นะคะตรงเข้าไปตรงนี้อีกนิดหนึ่งเป็นห้าง นี่นะคะย่านนี้นะคะจะเป็นย่านที่มากินข้าวบ่อยมากๆเลยนะคะเทียบบอกว่าห้างใหญ่มันจะอยู่ตรงนู้นทุกคนคือมันจะอยู่ตรงนู้นแล้วมันจะมีร้านเป็ดร้านหนึ่งที่ฉันกินบ่อยมากอยู่ข้างหน้านี้ทุกคนมันอร่อยมากแต่เดี๋ยวจะเดินพามาเดินดูว่าร้านเนี้ยมันอร่อยจริงแล้วคือคนมันแน่นตลอดนะฮะหญิงมันปิดไปแล้วแน่เลยฮะ หญิงมันปิดไปแล้วจ้ะ มันเปลี่ยนร้านแล้วจ้ะ อดอีทตื่นแล้วนะคะทุกคนวันนี้นอนไปอีก2 ชั่วโมงกว่าตุยเย่มารุเก้คุณพ่อคุณแม่ก็หลับตูบกัน <laughs> ทำไมฉันอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านอาหารนะฮะร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านอร่อย ซึ่ง ชื่อร้านจอยฮิงทุกคนใช่ไหมจอยฮิงใช่ไหมวิน เขาบอกว่า มันเป็นร้านเป็ดที่ได้มิชลินไกด์เพราะฉะนั้นนะเราจะพลาดได้ไงปกติแทบไม่ค่อยกินข้าวเย็นวันนี้ก็จะไม่พลาดนะคะไปกินเป็ดกันค่ะไปเลยจ้ะ เอาจริงๆฮ่องกงนี่เหมือนเดิมนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาสร้างตึกแน่นไว้แบบตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็คือกี่ปีกี่ปีมาที่ฮ่องกงไม่ค่อยจะมีอะไรเปลี่ยน ร้านนี้นะคะ แต่คิวก็คือช่ำอยู่ ออกมาจากร้านแล้วนะหญิงก็คือเป็ดห่านหมดเรียบร้อยโชคดีมากถ้ามาช้าอีกนิดนึงก็คือไม่ได้กินอิ่มแบบฉ่ำวาวสุดให้ดูบรรยากาศนะฮะตอนกลางคืน โซนนี้นะคะก็จะคือโซนตรงกลางของ Causeway Bay นะทุกคน จริงๆอ่ะเราต้อง stop by ซื้ออะไรรู้ไหมแม่ บัวหิมะแทบอยากได้มากเลย เพราะว่าเอาไว้ทาแบบเวลา cooking แล้วแบบน้ำมันกระเด็นใส่ อ่ะที่บ้านก็มีเหรอ ที่บ้านมีใหม่หรือเป็นเก่า ต้องซื้ออันใหม่นะ โอเค เดี๋ยวไปแบ่งที่บ้านบัวหิมะ นี่นะคะ พี่วินกับคุณแม่เข้าร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆดูของนะคะหญิง คนจีนเขาชอบจริงนะ มาขายที่นี่เลยนะคะ มี Tiger Balm นะคะ มีโป๊ยเซียน มีอะไรแบบเยอะอะ ที่นี่นะคะเขาขายเป็นของแบบ sample เยอะมากนะคะ ฮัลโหล ไปไหนกัน
ไปไหนมา
คนก็คือคืนมากนะคะวันนี้ เพราะมันเป็นคืนวันศุกร์ทุกคน
แบรนด์ออฟมา
ใน Brand Off เข้าไปเลยค่ะ ร้านแบรนด์เนมมือสอง ลองเข้าร้านแบรนด์เนมมือสองนะฮะ แพงมากจริง แพงอย่างกับมือหนึ่ง เดินนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือร้านซาซ่าจะคล้ายๆ แบบร้านขายเครื่องสำอางเล็ก ๆ นะคะ ของที่นี่นะคะแทบชอบมากคือถ้ามารับเสียตังค์เยอะตลอด ช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ อันนี้อีกร้านนึงนะคะ ถูกมากทุกคนอยากให้ดูว่าแบบ cleansing oil เนี่ย ของโซวาซูใช่ปะอยู่ละ178 บาท อยู่ประมาณ 900 กว่าบาทอะหญิง ปกติอะต้องอยู่ประมาณ 1,500 shower oil ของ L'Occitane อะปกติจะอยู่ประมาณพันกว่าๆใช่ปะอันเนี้ยลดเหลือแบบประมาณ 900 กว่าบาท ถูกอะแม่ก็ enjoy มาก คือของที่ฮ่องกงอะต้องเทียบราคาดีๆเลยนะทุกคน เพราะว่าบางที่ก็คือแพงกว่า สมมติเดินมาอีกร้านหนึ่งถูกกว่ามาก มีเวลาก็คือเดินแบบเปรียบเทียบราคาก่อนนะคะ อย่างเช่นรองพื้นเมื่อกี้ฉันเจอ Dior Forever Skin ของฉันนะที่ฉันใช้ประจำอะจากที่ซื้อเมืองไทยอยู่ 2,900 ใช่ปะซื้อที่นี่เหลือประมาณ 1,500อย่างเงี้ยฉันแบบงงมาก งงมาก แล้วก็มีแบบยิปแซงที่ใช้เป็น all hours อะปกติก็จะอยู่ประมาณ 2,900 นี่แหละ แต่ที่นี่ขายอยู่ 1,600 เออ ขายเลิศ โรงแรมมีอ่างน้ำเราก็จะต้องเข้านี่เลยค่ะ ร้าน Lush นะคะ ที่ลอนดอนคือฉันซื้อแบบเยอะ แล้วก็แบบถูกอะ่ะ แต่นี่คือแบบก็ละ400-500อะไม่ซื้อละ ไม่แช่ก็ได้นะ <laughs> เลิกแช่ก็ได้ อันนั้นเป็นโรงหนังทุกคน แต่ก่อนนะข้างบนมันจะมีที่จับตุ๊กตาด้วยเหมือนกัน แต่มันก็ปิดไปแล้วนะคะ ตรงนี้โรงหนังรู้สึกเคยมาดูรอบหนึ่งมั้ง เออ แล้วก็นี่มีดองกิข้างบนเห็นไหมฝั่งนู้นดองกิมันเป็นแบบดองกิใหญ่แทบจำได้แล้วตรงนี้มีร้านขายปูอีกร้านหนึ่งร้านขายปูขน เราอ่ะมาที่นี่เราต้องกินปูขนใช่ไหมพ่อ เพราะมันถูก เดี๋ยวเราจะกินปูขน
ไม่ถูก
ไม่ถูกหรอที่นี่เท่าไหร่
ตอนนี้ตัวละ110 เหรียญละ
600 700ซื้อที่ไทยก็ได้เท่านี้นะจริงๆถ้าซื้อที่ไทยอยู่ประมาณ1,200 ที่นี่ 600 คุณแม่พี่วินก็เดินเข้าไปซื้อไอติมชำน่ารักจังเลย
ร้อย ตัวละ 100ก็ที่นี่ก็
โอเค ตอนนี้นะคะก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ มาร์กหน้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะช้อปปิ้งเยอะมากเลยหญิง นี่ อันนี้ฉันได้นี้มานะ ฉันไปซื้อของที่ฉันใช้ประจำมานะคะ เป็น oil cleansing oil นะคะ ซื้อนี่ shower oil อันนี้ก็ถูกนะคะ ดีมาก วันนี้นะคะก็คือเที่ยวทั้งวันสนุกสุดๆเลยนะคะ แต่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าเที่ยวครั้งนี้นะคะ เหนื่อยน้อยลงนะคะ แล้วก็สนุกมากขึ้นนะคะ เพราะมีน้องนี่ นี่จ้า น้อง SE3S นะคะ คือจุของได้เยอะมาก แล้วก็ใช้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญมี power bank ด้วย ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดระหว่างวันเลยนะคะ เอามาชาร์จแบตมือถือได้แบบฉ่ำวาวมากๆนะคะ ที่สำคัญอันนี้เป็น gadget ที่แบบคุณแม่ถูกใจมาก เพราะว่าซึ่งเวลาแบบเดิน gate ไกลๆอย่างเงี้ย คุณแม่เขาก็นั่งไปนะคะ แล้วคือแบบ Amazing มาก คือรู้สึกตัวเองเป็นดาราสาวพราวเสน่ห์เวลานั่งคือแบบคนมองเยอะมากอะ่ะ มันดูเท่ มันดูแบบ เก๋ มันดู high มันดูสายแฟร์ที่สำคัญนะ ตัวนี้คือเดินหน้าถอยหลังได้ด้วย ยิ่งสะดวกนะคะ แล้วก็มีเบรกด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีความปลอดภัยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ น้อง Airwheel SE3S นะคะ กระเป๋าอะไรขับได้มันเลิศจริงๆเลย ใครที่อยากได้นะคะแทบขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ลิงก์ด้วยนะคะ รวมถึงนี่เพจต่างๆของเขานะคะแทบขึ้นไว้ให้หมดแล้วนะคะ แทบทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ จิ้มเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ของมันต้องมีนะคะ เลิศสุดๆ กับน้อง Airwheel SE 3S จ้า โอเค คลิปนี้นะคะ ก็คือยาวมากๆเลยตั้งแต่กรุงเทพถึงฮ่องกงเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละจ้ะ บาย